วัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของบรรดาทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาชมการรีวิว ธนบัตรค่ะ ธนบัตรที่ส่งมาจาก เอฟ ซี นะคะ ค่ะ นะคะ มารับชมกันค่ะ โบเบค่ะนะคะ ธนบัตรที่ป้านาถรับซื้อเข้ามาในวันนี้นะคะ ส่งมาขายนะคะ ส่งมาจาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นธนบัตร แบบเก้าชนิดราคาหนึ่งบาทผ่านใช้นะคะ ผ่านใช้มากบ้างน้อยบ้าง ผ่านผ่านใช้แต่ไม่ล้างนะคะ กระดาษยังแข็งเป๊กอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ชนิดราคาหนึ่งบาทแบบเก้ารู้สึกจะมีแต่รุ่นห้ามั้งคะ รุ่นรุ่นที่ห้าคือรุ่นลายน้ำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชค่ะ รุ่นเก้ารุ่นรุ่น รุ่นห้าแบบเก้ารุ่นห้านะคะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบที่หนึ่ง จะเป็นลายน้ำพานตัวเลขแดงหน้าหนุ่มนะคะ รุ่นสองลายน้ำพานตัวเลขดำ หน้าหนุ่มแบบสี่ ลายน้ำพาน แบบสี่ลายน้ำพาน ไม่มีโรยไหม จะเป็น ฝังเส้นใหญ่นะคะแบบสี่ส่วนแบบห้าน่าจะเป็นอันนี้เลยนะคะ เป็นแบบห้ายังป้านายังไม่เจอลายน้ำพานเลยนะคะเนี่ยค่ะ มาจำนวนเยอะพอสมควรแต่ยังไม่มีลายน้ำพานนะคะ จะเป็น ลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ทั้งหมดเลย นะคะ เนี่ยค่ะเยอะแยะเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะเขาอย่างนี้คนที่เก็บ ธนบัตรนี้นะคะเขาเก็บมาจากแบงก์ตังทอนค่ะเขาเก็บมาจากระบบหมุนเวียนค่ะระบบใช้จ่าย เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจึงเป็นแบงก์ผ่านใช้ อันนี้น่าจะเป็นพับนกพับ ดอกไม้อะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะจะมี อันนี้ก็เลขสวยเนี่ยแข็งกระดาษแข็งมากเลยค่ะ ชนิดราคาหนึ่งบาทแบบ เก้า หนึ่งบาท รุ่นสมัยรัชกาลที่เก้าก็จะมีแบบเดียวนะคะมีแบบแบบแบบเก้าแบบเดียวเลยนะคะก็ใช้กันมาจนถึงสิ้นสุด ธนบัตรเลยธนบัตรหนึ่งบาทเลยนะคะจนมาเป็นเหรียญค่ะมีใช้เพียงรุ่นเดียว ธนบัตรชนิดราคาหนึ่งบาท มีเอ่อไม่ใช่รุ่นเดียวขออภัยค่ะแบบเดียวค่ะแบบเดียวแต่ห้ารุ่นนะคะ ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ ชนิดราคาหนึ่งบาทมีแบบเดียวแต่ทั้งหมดมีห้ารุ่นนะคะแบงค์อื่นเขาจะมีเยอะนะคะมี หลายรุ่นมากหลายแบบมากแต่ชนิดราคา หนึ่งบาทจะมีเพียง แบบเดียวนะคะแต่ห้ารุ่นนะคะ และรุ่นนี้ก็คือช้างแดง ช้างแดงช้างแดงนี่ก็จะเป็นแบบสิบสองแล้วค่ะแบบสิบสองแบบสิบสองที่เป็นเป็นแบบ ด้านหลังนะคะจะอัญเชิญพระบรม พระบรมราชานุสาวรีย์ ที่ พระบรมราชานุสาวรีย์ที่ได้รับพระราชมัญญามหาราชค่ะ แบบสิบสอง พูดง่ายๆก็คือ นะคะ ธนบัตรนะคะแบบสิบสองนะคะเชิญพระพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ซึ่งได้รับ การถวาย พระราชมัญญา มหาราชมาเป็นภาพประธานด้านหลังของธนบัตรค่ะ อย่างเช่นอย่างเช่นธนบัตรชนิดราคาสิบบาทนะคะก็จะเป็น ด้านหลังนะคะก็จะเป็นพระปิยมหาราชที่เราเรียกกันว่าหลัง ทรงม้านะคะ แบบ สิบสองค่ะส่วนยี่สิบบาทก็จะเป็นด้านหลังก็จะเป็น พระเจ้าตากสินค่ะ นะคะ ส่วนแบงค์ร้อยช้างแดงนะคะแบงค์ร้อยช้างแดง แบบสิบสอง นะคะก็จะเป็น นี่เลยนะคะด้านหลังก็จะมีเขียนไว้ชัดเจนเลยเนี่ยค่ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะปีพศนี่ปีของพศของสมเด็จพระนเรศวรนะคะไม่ใช่พศที่ผลิตที่ธนบัตรนะคะเนี่ยค่ะ ที่เราเรียกกันว่าร้อยช้างแดงเห็นไหมคะ อนุสรณ์ดอนเจดีย์นะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยค่ะแบงค์รุ่นนี้นะคะ ยังจะมีอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะมีอยู่ในระบบ ในระบบที่ให้นักสะสมได้ได้เก็บสะสมกันนะคะอุ้ยนี่เลขสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมดูสิดูสิโอ้ ภูมิใจนำเหนอแล้วกระดาษก็ยังแข็งนะคะกระดาษแข็งเป๊กเลยนะคะเป็นแบงค์ผ่านใช้แต่ผ่านใช้น้อยค่ะ รู้สึกว่าคนเก็บ อันนี้จะเป็นแบบไม่ใช่แบบสิบเอ็ดโอ้เขาจะปนมาเยอะค่ะอันนี้จะเป็นแบบเก้านะคะเนี่ยค่ะ อุ้ยดูสิเลขไหนน่าจะตองให้หมดนะคะอันนี้แบบเก้าแล้วนี่ก็แบบสิบเอ็ดค่ะมีแบบเก้าแบบสิบสองแบบสิบเอ็ดติดมานะคะอันนี้แบบสิบเอ็ดค่ะแบบสิบเอ็ดนี่ก็จะเป็น พิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรแห่งประเทศไทย โรงพิมพ์ธนบัตรโรงพิมพ์ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะแบบนี้นะคะเขาก็เนี่ยครุฑเขาจะสวยมากทุกแบงค์เลยนะคะเอ่อแบบสิบเอ็ดเนี่ยดูครุฑเขาสิครุฑแบงค์ร้อยเขานะคะ อันนี้เขาเขาเรียกว่าครุฑหยุดนาคค่ะเนี่ยค่ะครุฑหยุดนาคที่เอ่อ มือ และเท้าเห็นไหมคะจับนาคค่ะ จับนาคไว้แน่นเลยนะคะเรียกว่าครุฑหยุดนาค อ๋อเลขแดงเออเลขเลขหกหลักมีอยู่แค่นั้นอันนี้ก็เป็นเลขเจ็ดหลักแล้วค่ะ ร้อยช้างแดงเลขเจ็ดหลัก ร้อยช้างแดงนี่เขาจะมี สองรุ่นนะคะรุ่นเลขหกหลักและเจ็ดหลักนะคะ ส่วนมากคนเขาเล่นเขาก็จะเล่นเลขสวยเล่นลายเซ็น แต่ถ้าเลขสวยนะคะเลขหกหลักจะสวยมากเพราะอะไรไหมเพราะเลขเขา ตัวเลขเขาใหญ่ เห็นชัดเจนสวยนะคะส่วนเลขเจ็ดหลักในตัวเลขเขาจะเล็ก เนี่ยค่ะ โอ้เป็นธนบัตรที่อันนี้ป้านาได้มาจากบ้านๆนะคะจากบ้านเลยคนที่นำมาขายป้านาเนี่ยเขาเก็บไว้จาก จากที่เขาเคยขายของโอ้ยเจ็ดแปดเก้านะคะย้อนย้อนสอนมานี่ค่ะเจ็ดแปดเก้าถอยหลังค่ะ เขาเขาเก็บเหมือนเขาเก็บเงินสดไว้อะค่ะเมื่อก่อนนะคะสมัยนั้นสมัยเขาขายของค่ะเป็นร้านค้าแล้วแล้วเขาเขาเก็บไว้จากที่เขาบอกดูสภาพแบงค์ที่ดีหน่อยเขาจะเก็บไว้รุ่นโน้นเขาเก็บเหมือนที่ว่าเขาเก็บเงินสดอะค่ะเขาไม่ได้เขาไม่ได้เก็บไว้เพื่อสะสมนะคะเขาเก็บไว้เก็บเงินไว้ใช้อะค่ะเขาจึงไม่ได้สนใจว่าต้องเอาแบงค์ ใหม่เป็นแหนบจากธนาคารค่ะเขาเก็บเพียงแต่เก็บเก็บเป็นเงิน เอาไว้ใช้จ่าย ในวันข้างหน้าค่ะเก็บไว้ว่าเผื่อที่จะได้ใช้เพราะเมื่อก่อนนะคะการที่จะไปเข้าธนาคารอ่ะเป็นเรื่องที่ลำบากนะคะคนที่อยู่ห่างๆห่างไกลตัวเมืองอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนะธนาคารจะไปธนาคารนี่โหลำบากมากเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้เก็บอุ้ยนี่แบบสิบเอ็ดอีกแล้วอุ้ยมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยค่ะ เนี่ย แบบสิบเอ็ด ค่ะเมื่อก่อนจะไปธนาคารจะไปฝากเงินนี่จะลำบากแล้วถ้าไปฝากแล้วถ้าจะใช้เนี่ยจะไปถอนนี่ก็อุ้ยเป็นเรื่องที่ยุ่งยากค่ะต้องนั่งรถเข้าตัวเมืองไปไกลอะค่ะต้องไปในจังหวัดไปในอำเภออะไรเงี้ยถึงจะมีธนาคาร เขาจึงใช้เก็บเงินสดไว้ที่บ้านค่ะเนี่ยแล้วแล้วจึงเห็นแบงค์เหลือมาให้ให้เห็นอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั่นแหละค่ะคือ อยู่ไกลธนาคารดูสิอันนี้นะจริงๆอ่ะแบงค์ใหม่ไอ้แบงค์แบงค์สภาพนะคะกระดาษแข็งมากอุ้ยเลขก็ใช้ได้เลยนะคะดูสิ กระดาษแข็งมากนะคะแต่เขาจะเลอะเลอะคือคนที่เก็บเนี่ยเขาเป็นแม่ค้าค่ะเขาขายของ อันนี้เป็นแบงค์เลิกเลิกเรียน ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ